สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Black clover M นะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีโหลด แล้วก็วิธีการล็อกอินหรือว่าการสมัครนะครับผมโอเคนะฮะก็อย่างแรกเลยโหลดแอป Taptap นะครับผมแอปที่ผมกำลังเปิดใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description สามารถจิ้มแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะเป็น APK สำหรับ iOS นะฮะต้องไปหาทางบูทหรือว่าเปลี่ยน store เป็น store นอกแล้วก็ดาวน์โหลดกันเองเนาะในส่วนนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ iOS นั่นเอง แล้วก็เข้ามาที่ Black Clover ครับ ซึ่งในส่วนตัว Black Clover เนี่ย เข้าไปที่ Black Clover G ตัวนี้นะพิมพ์ Black Clover แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเลยปึ๊บ ดาวน์โหลดอะไรให้เสร็จสรรพให้เรียบร้อย การล็อกอินเนี่ยจะใช้ส่วนใหญ่แค่ 2 อย่างนั่นก็คือ WeChat กับ Taptap นะครับ ซึ่ง Taptap เวลาการจะใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เข้ามาหน้านี้เนาะแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ทำการกด Google หรือว่า Gmail ได้เลยนะครับผมสามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลยเป็น Google หรือว่า Gmail แล้วก็ทำการตั้งชื่อ แล้วก็ใส่เบอร์โทรยืนยันอะไรด้วยนะอย่าลืมเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรไทยด้วยนะครับผมประมาณนี้เป็นต้น ซึ่งผมก็ใช้เป็น Gmail นั่นแหละเพราะว่าผมสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะยืนยันเป็น OPT แล้วก็ทำการเข้าได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอา OPT แป๊บนึง589609 589609โอเคปึ๊บ อันนี้ก็เป็นไอที่ผมสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปสมัครได้ ถ้าเกิดงงหรือว่าอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะฮะหรือว่าก็ไป search ใน Google นะครับหรือว่า YouTube สามารถพิมพ์ไปว่าวิธีการสมัคร Taptap จีนนะครับ มันจะขึ้นมาหลายวิธีมากๆนะครับผมในส่วนนี้เนาะถ้าเกิดงงรายละเอียดนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอ่ะแล้วก็สามารถเปิดเกมเข้าได้เลยครับผมปึ๊บ สำหรับคนที่มี WeChat อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะสำหรับ WeChat นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่ต้องไม่ถ้าเกิดไม่ได้มีเบอร์เยอะ หรือว่าไม่ได้มีแพลตฟอร์มล็อกอินเยอะก็ไม่ต้องรี ID ก็ได้นะฮะ เล่นไปเลยดีกว่าเนาะในส่วนนี้ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าไม่ได้แล้วดูผมจะต้องใช้เน็ตตัวเองอ่ะเรียบร้อย เนี่ยวิธีการล็อกอินจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิด WeChat ก็ติ๊ก WeChat ถ้าเกิด Taptap ก็ติ๊ก Taptap ผมจะติ๊ก Taptap นะครับปึ๊บ เรียบร้อยก็จะเป็นชื่อ Account ผมนั่นแหละ Sasuke 07899นะครับ แค่นี้ก็จะเข้าเกมได้แล้วง่ายๆเลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดง่ายมากนะฮะ แล้วที่เหลือก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมก็คือ ฝึกจนกว่าจะจบเนื้อเรื่องของการผจญภัยของตัวยูโน่กับแอสซ่านะฮะฝึกจนจบตรงนั้นนะครับผมจบเรื่องในส่วนตัวบทนำนะฮะพอจบบทนำแล้วก็สามารถสู่กาชาได้เลยนะครับแล้วก็ code ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่ code ด้วยเนาะ ให้เข้ามาในเกมครับ เล่นจนกว่าจะปลดในส่วนของตัวระบบที่ผมกำลังจะบอกนี้เนาะมันจะเป็นรูปในส่วนของตัวคล้ายๆ แบบรูปอีเวนต์นะครับผมรูปแบบสื่ออีเวนต์อะไรอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวไปดู นี่ตรงนี้นะครับผมอยู่ข้างล่างกล่องของขวัญเนี่ยข้างบนหัวมิโมซ่านะครับ เข้ามาเลยปุ๊บ แล้วหน้าตาที่เข้ามามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่และเพื่อนๆมาอันตรงนี้ครับ อันที่สอง แล้วเพื่อนสามารถกรอก code ได้เลยนะครับเข้ามาก็วางก็วางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอา UID อะไรมาใส่นะครับ สามารถก๊อปวางได้เลย ผมจะแปะ code ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถแปะได้ มันจะได้ตั๋วสุ่มประมาณเกือบ10ใบนะฮะแล้วก็เพชรประมาณเกือบ10โลเลย ก็ตีไปประมาณ20โลครับ ใส่ code หมดได้ประมาณ20โลนะ ใครขยันรี ID ขยันสร้าง ID ก็เจอตามสบายเลยอันนี้ผมไม่ห้ามนะฮะไม่ขัดศรัทธาด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวระบบอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะมารีวิวแยกอีกหลังในส่วนของตัวไกด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เลิกงานแล้วก็อัดให้เลยนะครับผมเพื่อเพื่อนๆจะได้แบบดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นกันนะครับผมสนุกจริงนะครับผมพอปรับใหม่แล้วโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คลิปไม่ยาวมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมอิสวิบาย